มากันที่เรื่องของการทำลายรถยนต์ ฮอนด้า ในสวนอุตสาหกรรมโรจนะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะสามารถทำลายรถยนต์ที่ถูกน้ำท่วมทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบห้า คันได้แล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานสดนะคะ จากคุณจิตรนภาสมโน ซึ่งรายงานสดมาจากสวนอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะตอนนี้ดิฉันยังคงอยู่ในสวนอุตสาหกรรมโรจนะค่ะในโรงงานผลิตและส่งมอบรถยนต์ของ Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดค่ะหลังจากที่ที่นี่ถูกน้ำท่วมเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะวันนี้เป็นการทำลายรถยนต์อย่างเป็นทางการของ Honda ที่ถูกน้ำท่วมรวมทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันห้าสิบห้า คันที่ด้านหลังของดิฉันนะคะมีจำนวนรถทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบห้า คันที่จะถูกทำลายอย่างเป็นทางการในวันนี้ค่ะโดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทาง Honda ได้เริ่มทำลายรถยนต์คันแรกนะคะเป็นรถยนต์รุ่นแจ๊สปี สองพันแปด นะคะซึ่งได้ทำลายรถยนต์ไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่น้ำเข้าท่วมโรงงานตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้วันที่ ห้า ตุลาคมทางโรงงานของ Honda แห่งนี้ได้หยุดการผลิตไปตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมแล้วนะคะเพราะว่าขาดแคลนชิ้นส่วนในการผลิตค่ะ Honda ทาง Honda เองนะคะมีนโยบายชัดเจนในการควบคุมคุณภาพการผลิตสูงสุดนะคะแล้วก็มีขั้นตอนเข้มงวดในการทำลายชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ที่เสียหายทั้งหมดนะคะโดยจะไม่มีการนำชิ้นส่วนทั้งหมดนำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจและคลายกังวลว่าจะไม่มีชิ้นส่วนใดๆออกจากโรงงานของ Honda ที่ถูกน้ำท่วมแห่งนี้นะคะหรือจะถูกนำไปใช้ใหม่ค่ะ ซึ่งขั้นตอนของการทำลายรถยนต์ Honda เมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีทั้งหมด หก ขั้นตอนด้วยกันนะคะแต่ก่อนที่จะเริ่มขั้นตอนแรกจะมีการทำลายถุงลมนิรภัยก่อนค่ะแล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็คือการถอดชิ้นส่วนด้านบนห้องเครื่องนะคะจุดนี้จะมีการถอดฝากระโปรงหน้าแว็กซ์น้ำยาแอร์ถอดกรองอากาศดูดน้ำมันเกียร์ดูดน้ำมัน power ดูดน้ำมันเบรกถอดแบตเตอรี่นะคะชิ้นส่วนพลาสติกภายนอกและกระจกมองข้างค่ะโดยจะแยกไว้เพื่อนำมาบริหารจัดการอย่างถูกวิธีต่อไปค่ะ จากนั้นก็ไปสู่ขั้นตอนที่สองนะคะในการถ่ายสารเหลวแล้วก็ถอดชิ้นส่วนด้านล่างถอดเครื่องยนต์ค่ะจุดนี้จะมีการถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำในหม้อน้ำนะคะน้ำมัน power น้ำมันเบรกถอดล้อหน้าล้อหลังถอดท่อไอเสียนะคะรวมถึงถอดถังน้ำมันเชื้อเพลิงถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงและยกเครื่องยนต์ออกจากตัวถังค่ะโดยสารเหลวจะนำมากำจัดทิ้งตามกระบวนการของ Honda ที่ได้มาตรฐานค่ะไปสู่ขั้นตอนที่สามนะคะถอดชิ้นส่วนพลาสติกภายในแล้วก็ถอดโช้คอัพนะคะจุดนี้จะมีการถอดชิ้นส่วนพลาสติกภายในรถโช้คอัพหม้อน้ำนะคะแผงทำความเย็นสายไฟแล้วก็ล้ออะไหล่ค่ะไปถึงขั้นตอนที่สี่นะคะขั้นตอนนี้จะเป็นการแยกชิ้นส่วนเครื่องยนต์และเกียร์ออกจากรถยนต์ค่ะ จากนั้นไปที่ขั้นตอนที่ห้านะคะก็คือการทำลายชิ้นส่วนแล้วก็บีบอัดตัวถังค่ะขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะจุดนี้จะเป็นการตัดทำลายชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะคะตัดทำลายส่วนประกอบเครื่องยนต์ตัดชิ้นส่วนของช่วงล่างรวมถึงจัดการทำลายยางรถยนต์ต่างๆตัดล้ออลลอยย่อยพลาสติกนะคะ จากนั้นก็ไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่หกค่ะก็คือการจัดเก็บแยกประเภทเพื่อส่งเข้ากระบวนการรีไซเคิลค่ะซึ่งเมื่อช่วงเช้าผู้บริหารของ Honda ก็ได้แสดงความมั่นใจว่า ทาง Honda จะยังไม่ย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศไทยนะคะแล้วก็ยืนยันว่ารถยนต์ที่ได้รับความเสียหายทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบห้า คันจะมีการนำเข้ามาทดแทนแน่นอนแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยประเทศที่จะนำรถยนต์ของ Honda เข้ามานะคะซึ่งต้องปรึกษากับภาครัฐก่อนการนำเข้าค่ะยังไม่เปิดเผยปริมาณรวมถึง ประเทศรวมถึงสเปคของรถยนต์นะคะว่าจะใช้รุ่นไหนสเปคอะไรของประเทศอะไรนะคะส่วนความเสียหายกำลังอยู่ในระหว่างการประเมินค่ะคาดว่าไม่เกินเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะทาง Honda ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะแห่งนี้จะสามารถกลับมาเดินสายการผลิตได้ตามปกติค่ะซึ่งลูกค้าที่ยกเลิกการจองนะคะทางคุณพิทักษ์ก็บอกกับเราว่า มีแน่นอนนะคะแต่ว่าอยู่ในระหว่างการประเมินอยู่ค่ะเบื้องต้นยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดในส่วนของจำนวนลูกค้าที่ยกเลิกการจองนะคะ ซึ่งกำลังการผลิตของ Honda แห่งนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น คันต่อปีค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมที่หยุดเดินสายการผลิตมาน้ำท่วมทำให้กำลังการผลิตหดหายไป หกหมื่น คันค่ะรถยนต์ที่ถูกทำลายทั้งหมดในวันนี้ หนึ่งหมื่น ขออภัยค่ะ หนึ่งพันห้าสิบห้า คันนะคะจะแบ่งเป็นชนิดของรถยนต์ มีทั้งหมด ห้า รุ่นนะคะนั่นก็คือ Jazz นะคะ สองร้อยสิบสาม คันค่ะ City สามร้อยห้าสิบสาม คัน Civic หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน Accord เก้าสิบเอ็ด คัน ซี อาร์ วี สามสิบ คัน และ Freed หนึ่ง คันรวมถึงรุ่นรุ่น บี โอ นะคะซึ่งเป็นรุ่นที่เปิดตัวในปีนี้แล้วก็เป็น Eco Car ของ Honda ที่จะนำมาตีตลาดในปีนี้ ที่นี่ก็จะมีประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด คันที่จะถูกทำลาย เพื่อไม่ให้นำมาขายต่อรวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าค่ะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในสวนอุตสาหกรรมโรจนะในโรงงานผลิตและส่งมอบรถยนต์ของ Honda ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณจิตรนภานะคะ